สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่คมชัดลึกบันเทิง วันนี้อยู่กับดิฉันปริมมุกระวีและคุณฟีรัศนนท์ค่ะ
ใช่เลยครับผมเช่นเคยนะฮะในรายการข่าวเที่ยงแบบนี้นะครับผมทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง นะครับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบแปด กันครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เราก็เปิดให้แฟนๆเนี่ยได้โหวตมาหนึ่งอาทิตย์กว่าๆแล้ว บอกเลยว่ากระแสตอบรับดีมากค่ะ
ครับ นี่เรียกว่าลุ้นกันแบบวันต่อวันเลย
ใช่แล้วล่ะค่ะ
นะฮะเพราะว่าทุ่มโหวตกันอย่างหนาแน่นมากเลยทีเดียวครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีอีกหนึ่งเสียงสัมภาษณ์นะครับผมจากนักแสดงและก็คนบันเทิงรวมถึงเป็นคนเพลงนะฮะที่เข้าชิงในสาขานี่เลยครับผมนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมคนแรกเอาใจสาวๆกันก่อนนั่นก็คือหนุ่มเพิร์ธธนพลนั่นเองนี่
ค่ะ โอ้โห น่ารักมาก คุณเพิร์ธเนี่ย
ใช่ครับ
ผลงานเขาก็แน่นเลยใช่ไหมฟี ทั้งการแสดงทั้งก็เพลงเลย
ต้องบอกว่าหนุ่มเพิร์ธธนพลนะครับมีผลงานเพลงนะครับในเพลงที่มีชื่อว่าเหตุผลที่เธอไม่กลับมานะฮะเป็นผลงานเพลงที่ประกอบภาพยนตร์เรื่องบอกให้โลกรู้ว่ากูรักมึงครับที่กำลังจะฉายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้นั่นเองครับซึ่งคนไหนนะฮะที่เป็นแฟนๆก็ไปสามารถฟังกันได้และก็ตอนนี้นะฮะหนุ่มเพิร์ธมีเสียงสัมภาษณ์ออกมาบอกกับเราด้วยว่าตื่นเต้น
ค่ะ ค่ะ
ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยครับ
นี่คือเหตุผลที่ฉันไม่กล้าคืนกลับมา เหตุผลเพราะว่าชีวิตเธอดีแล้วไม่ต้องมีฉันให้คอยห่วงไม่ต้องมีเธอเรื่องใด
ครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะก็อยากจะขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับผมที่ได้เสนอผมเข้าชิงในรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบแปดนะฮะอยากจะขอบคุณจากใจจริงๆนะครับแล้วก็รักมากๆนะฮะขอบคุณมากๆนะครับผมเจอกันครับ
อ่าขอบคุณหนุ่มเพิร์ธด้วยนะฮะหวังว่าวันงานวันที่ สิบเก้า เนี่ยจะได้เจอกันเนาะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้เอาใจสาวๆไปแล้วขออนุญาตเอาใจหนุ่มๆกันบ้างค่ะคุณผู้ชม่ค่ะ
ครับ นี
วันนี้นะคะเรามีเสียงสัมภาษณ์ของอีกหนึ่งรายชื่อแคนดิเดตที่เข้าชิงนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมนั่นก็คือไอดอลสาวนะคะ
ครับ
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ ต้องบอกว่าสาวๆเนี่ยทุ่มเทตั้งใจกับอัลบั้มเพลงดีอะมากๆเลยนะพี่ฟีแล้วเขาก็ยังฝากเสียงสัมภาษณ์ฝากคำขอบคุณมาถึงแฟนๆด้วยจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ครับ ฮะ
สวัสดีค่ะ โมบาย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ ถือเป็นข่าวดีของต้นปี สองพันยี่สิบสอง ของพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เลยค่ะ เพราะว่าเพลงของพวกเรานะคะ เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อเพลงว่า ดีอะ ได้รับการเสนอชื่อในสาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมด้วยล่ะค่ะ ซึ่งเป็นแคนดิเดตของงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบแปด ประเภทรางวัล Popular Vote ในฐานะที่โมบายเป็น center เพลงนี้นะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลง Original Song ครั้งแรกของพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ด้วยค่ะ
ซึ่งพวกเราก็ตั้งใจทำกันมากๆเลยยังไงก็ฝากทุกคนนะคะเข้าไปโหวตกันเยอะๆนะคะ
ยังไงก็ฝากให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะคะ สามารถเข้าไปกดโหวตกันได้ โหวตแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์ของคมชัดลึก หรือทางแฟนเพจคมชัดลึกอวอร์ด ยังไงก็ให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห น่ารักสดใสมากๆ ขอบคุณทั้งสามสาวค่ะ
ใช่แล้วครับผมคุณผู้ชมนั้นนะฮะสามารถโหวตกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับผ่าน สาม ช่องทางด้วยกันก็คือช่องทางแรกครับผมที่เว็บไซต์คมชัดลึกนะฮะช่องทางถัดมาก็คือผ่านทางคมชัดลึกอวอร์ดที่เป็นแฟนเพจของเรา
ถูกต้อง
และก็ที่สำคัญก็คือผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะฮะที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์หก
ศูนย์หกหกหก
หกหก นั่นเองครับ
นี่ค่ะ สามารถโหวตกันได้แล้วนะคะ เหลือเวลาอีกไม่มาก และเรามาทราบผลพร้อมๆกันในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบแปด ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเวลาของเราหมดลงแล้วครับติดตามกันได้ใหม่ฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ